Nissan Almera ปี 2020 หรือ 2021 คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นชุดแต่งของ Lycan นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ เริ่มกันด้วยชิ้นหน้ากันก่อนเลย ชิ้นหน้านะครับจะเน้นไปทางด้านสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีของตัวรถนั่นเอง เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถแล้วก็สวยมากๆครับ ติดออกมาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะดูลงตัวมากๆ มีความคมของงานนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยให้กับตัวรถอีกด้วยนะครับสำหรับคำถามที่ถูกถามมากหรือถามบ่อยมากๆนะครับ ก็คือตัวของการต่ำลงมานะครับ ต่ำลงมานะครับ เพียงข้อเดียวเท่านั้นเนี่ยประมาณนี้ครับทำให้เวลาเราขึ้นเนินนะครับ หรือขึ้นทางต่างระดับเนี่ยง่ายดายมากๆสำหรับสเกิร์ตรุ่นที่บางรุ่นนะครับเขาจะต่ำลงมาค่อนข้างเยอะ แต่รุ่นนี้นะครับต่ำลงมานิดเดียว เดี๋ยวเราลองไปดูชิ้นข้างกันบ้างนะครับ ชิ้นข้างตัวนี้นะครับ จะเน้นไปทางด้านสีดำด้านนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆเนี่ยถึงงานเขานะครับจะไม่ได้ตัดแดง แต่งานเขาค่อนข้างมีความคมของงานนะครับ หรือความสวยดีไซน์ค่อนข้างดีมากๆครับ เนี่ย สำหรับใครที่ถามว่ารถเจาะไหมทำสียังไง1นะครับ เราใช้จุดยึดจุดเดิมของซุ้มล้อของ2นะครับนำกาวที่มีความเฉพาะทางนำมาติดกับรถนะครับทำให้ รถเนี่ยไม่มี รอยเวลาเราแกะกาวออกนะครับ แล้วก็3นะครับ ตัวของยางตัวเนี้ยเป็นยางกันรอยทำให้ตัวของสเกิร์ตและตัวรถไม่กระทบกันนั่นเองทำให้สบายใจได้นะครับ ในอนาคตถ้าเราจะถอดก็ไม่มีรอยนั่นเอง จุดต่อมานะครับ สีทำยังไง สีเนี่ยทำยังไงคือเอารหัสสีของตัวรถมาเป็นจุดอ้างอิงนะครับ แล้วก็ทำตามสีของตัวรถเลย พอทำแบบนี้นะครับ ก็จะได้ความใกล้เคียงถึง 95% โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูชิ้นท้ายกันบ้างว่าจะออกมาอยู่ในลักษณะไหนกันบ้างนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าท่อใบไม้นะครับ เว้นไฟทับทิมไว้ให้ด้วย สำหรับไฟทับทิมคู่ตัวนะครับ เขาเว้นไว้ให้เลย ในกรณีที่เราต้องการใช้งานหรือมันช่วยทำให้รถหลังนะครับ มองเห็นเรานั่นเองเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูว่าท่อติดท่อหลอกไหมตัวนี้นะครับ ท่อของเขาก้มอยู่แล้วทำให้ไม่ต้องติดท่อหลอกนั่นเอง เวลาเราติดออกมาโดยรวมแล้วข้างหลังจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แต่เราสามารถติดสปอยเลอร์เพิ่มได้ตามความต้องการของเราเลย ลองมาดูชิ้นข้างกันอีกครั้งนะครับ มุมกว้างก็จะเป็นแบบนี้ งานเขานะครับอาจจะดูเรียบๆแต่ว่าความคมของงานค่อนข้างเยอะกว่ายี่ห้ออื่นๆ เป็นจำนวนมากนะครับ แบบนี้ อยากติดไฟตัดหมอกภายหลังนะครับ สามารถติดได้อันนี้ โอเคครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ถ้าผมพูดตรงไหนผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ